ปลัดมท.ปลุกผู้นำพื้นที่อำเภอเขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์เดินหน้าขับเคลื่อนหมู่บ้านยั่งยืน เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ศูนย์เรียนรู้ย้อมสีธรรมชาติครบวงจรกลุ่มทอผ้าไหมโบราณบ้านนาตัง ตำบลเขวาสินรินทร์ อำเภอเขวาสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย มท.ลงพื้นที่ตรวจติดตามการขับเคลื่อนโครงการบ้านยั่งยืน Sustainable Village กลุ่มทอผ้าไหมโบราณบ้านนาตัง โดยมีนายพิกิจ บุญทันผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ นายวสันต์ชิงชนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายธนันบุญเพชรประภัยนายอำเภอเขวาสินรินทร์นางนงเยาว์ทรงวิชา ประธานกลุ่มทอผ้าไหมโบราณบ้านนาตัง ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ ร่วมให้การต้อนรับ นายสุทธิพงษ์กล่าวว่ารู้สึกยินดีอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพบปะให้กำลังใจพี่น้องประชาชนชาวเขวาสินรินทร์จังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคน ผู้มีใจที่รุกรบในการสร้างสรรค์สิ่งที่ดี มุ่ง Change for Good ด้วยความรักความสามัคคีที่เพิ่มพูนมากขึ้นเพราะประเทศชาติของเราเรื่องสำคัญคือคนในชาติต้องมีความรักสามัคคีบ้านเมืองจึงสงบสุข จากการพบปะพูดคุยกับพี่น้องชาวสุรินทร์ในวันนี้ทำให้เห็นว่าทุกชุมชนเต็มไปด้วยความรักความสามัคคีกันเป็นอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นในวันนี้ยังได้มาเจอลุงแก้ว บุตรชาติปูชนียบุคคลของประเทศไทยผู้มีชาติภูมิเป็นชาวสุรินทร์ที่มีโอกาสที่ดีของชีวิตในการได้รับพระมหากรุณาธิคุณและความไว้วางพระราชหฤทัยให้เป็นผู้ดูแล พระเศวตอดุลยเดชพาหนะ ภูมิพลนวมนาถบารมีทุติยเสวตกรีนุชพันโนภาสบรมกมลาสนวิสุทธวงศ์สัพพมงคลลักษณคเชนทรชาติสยามราษฎรสวัสดิ์ประสิทธิ์รัตนกุญชรนิมิตบุญญาธิการปรมินทรบพิตรสารศักดิเลิศฟ้า พระยาช้างเผือกประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งปัจจุบันลุงแก้วท่านเป็นที่ปรึกษาโรงช้างต้นการเดินทางมาปฏิบัติราชการที่จังหวัดสุรินทร์ในวันนี้จึงทำให้ได้มาเยี่ยมเยียนท่าน พร้อมกับผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอและผู้ใหญ่บ้านโดยช่วงที่ลุงแก้วได้พบปะกับคณะนั้นพบว่ามีคนรุ่นใหม่หลายท่านให้ความสนใจที่จะเรียนรู้รับการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านคชศาสตร์ซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าอนุโมทนาส่งเสริมยิ่ง เพราะประสบการณ์ความรู้เหล่านี้หาบุคคลที่มีความรู้จริงรู้ลึกอย่างถ่องแท้ยากยิ่งนัก จึงอยากให้พวกเราช่วยกันรักษาสิ่งที่ดีอย่างที่เป็นอยู่ที่สุรินทร์ให้คงอยู่ต่อไปและถ่ายทอดให้กับลูกหลาน ด้วยการพูดคุยสนทนาบอกเล่าเพื่อให้สิ่งที่ดีคงอยู่อย่างยั่งยืน นายสุทธิพงศ์กล่าว นายสุทธิพงศ์กล่าวต่ออีกว่ากระทรวงมหาดไทยน้อมนำพระราชดำริและพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำให้ประเทศชาติมั่นคง ประชาชนมีความสุขซึ่งการที่ประเทศชาติจะมั่นคงและประชาชนมีความสุขได้ประชาชนทุกคนต้องมีความรักความสามัคคีและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานพระราชปณิธานและพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้รับการสืบสานรักษาและต่อยอดโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และที่สำคัญที่สุดคือการช่วยกันแก้ไขในสิ่งผิดดังพระราชดำรัสที่พระราชทานแก่ข้าราชบริพารเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เราได้เชิญไปประดิษฐานไว้ณศาลากลางจังหวัดและที่ว่าการอำเภอทุกแห่งความว่า ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีความสุขแก้ไขในสิ่งผิดสืบสานในพระราชปณิธานภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพระองค์ท่านได้พระราชทานเน้นย้ำในเรื่องแก้ไขในสิ่งผิด โดยเฉพาะเรื่องความรักความสามัคคีและร่วมสืบทอดสิ่งที่ดีงามของบรรพบุรุษ เช่นเดียวกันกับการเป็นจิตอาสาซึ่งพระองค์ท่านได้พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทานและโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน เพื่อให้เราทุกคนช่วยกันแก้ไขในสิ่งผิดด้วยการทำความดีด้วยหัวใจเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติดังพระปฐมบรมราชโองการที่พระราชทานเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ความว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป